สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็น MALI TAROT ค่ะ แม่หมอพลังบวก วันนี้เรามาทำในห้องหนังสือ หรือห้องสมุด เรามาอ่านไพ่ของราศีพฤษภที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภา ถึง สิบสี่ มิถุนา เป็นเรื่องของงานความรัก เป็นเรื่องของสุขภาพ อันนี้ประจำเดือนกุมภา เดือนแห่งความรัก ความรักความสมหวังของราศีพฤษภ ท่านใดที่โชคชะตาดี เข้ามารับชมกันนะคะ ชมเพื่อเป็นความบันเทิงได้ หรือชมเพื่อเป็นแนวทางได้ แนวทางในการทำอะไรดีๆ พลังงานดีๆ ที่มันจะเข้ามาในชีวิต ให้มันส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จนะ การศรัทธาตนเอง การมั่นใจในตนเอง ไม่ดูถูกตนเอง นั่นแหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีกำลังใจ มีพลังใจ ทำทุกอย่างให้มันดี ราศีพฤษภเป็นสี่เหรียญ สี่เหรียญ ราศีพฤษภในเดือนกุมภา คุณจะถูกบีบบังคับด้วยสถานการณ์ บีบบังคับ มันก็เป็นเรื่องดีนะ สถานการณ์ที่มันไม่น่าไว้วางใจ จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเก็บหอมรอมริบ คุณจะมาฟุ่มเฟือย ใช้เงินสเปะสปะ สายเปย์ ตัดคำว่าสายเปย์ทิ้งไปเลย อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เรื่องเงินเรื่องใหญ่ มันจะมีผลต่อชีวิตของคุณนะราศีพฤษภ การเงินของคุณดี แต่เหตุการณ์โรคระบาด หาลงโลก ไอหาที่มันไม่น่าไว้วางใจ ที่มันจะเปลี่ยนระดับความรุนแรงไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ราศีพฤษภจะต้องคิด จะต้องวางแผนชีวิต ไม่มีอะไรง่าย จากเดือนกุมภานี้ไปนะ บอกเลยว่าระดับความรุนแรงของมันอะเราไม่รู้ว่ามันจะยกระดับเลเวลของมันไปประมาณไหน มันจะ game over เมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ที่คนบน world ใบเนี้ย คนบน world จะปลอดภัย แล้วจะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอ่ะ ไม่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการงานการเงินอ่ะ จงรักษาไว้ให้ดี เก็บไว้ให้ดี ประหยัดให้ดี ไอ้เรื่องสายบันเทิง สายกิน สายเที่ยวอะไรอย่างนี้ ระวังให้ดีนะ ประมาทไม่ได้เลย เนี่ยสี่เหรียญเป็นเรื่องที่ไพ่ออกมาเตือนว่าคุณจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต สิ่งที่คุณเป็นการทำความดีหรือการขยันนั่นน่ะ คือมันดีอยู่แล้ว ในเรื่องของการงานราศีพฤษภ เป็นราศีอีกราศีหนึ่งที่ การเงินดีมากและขยันมาก นี่ คุณมีความมั่นใจในตนเอง The Chariot การเงินดี ขยันด้วย อย่างที่บอก Ace of Swords และสิบไม้ คุณจะทำงานหนัก คือจากนี้ไปเลยนะ ราศีพฤษภนี่บอกเลยว่าคุณจะต้องทำงานหนัก ทำงานเพื่ออนาคต ทำงานเพื่อความมั่นคง เก็บเงินเก็บทอง เพื่อครอบครัว เพื่อตนเอง เพื่อธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่ เงินทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ มันจะต้องถูกนำมาใช้อย่างคุ้มค่า จะนำมา ลงทุนจะลง จะลงแรงหรืออะไรก็ตาม คือจะทำแบบไร้จุดหมายไม่ได้ ชีวิตมันไม่สามารถที่จะ กลับไป แบบปกติเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาได้ ก็มันก็ไม่ใช่ราศีพฤษภราศีเดียว มันก็เป็นราศีอื่นด้วย ไอ้เรื่องการพนันขันต่อ การกู้หนี้ยืมสิน การเป็นหนี้เป็นสิน ระวังให้ดี คือถ้าไม่มีปัญหาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้ ก็อย่าไปเกี่ยวข้อง อย่าไปทำ อย่าไปหาเรื่อง ไม่ต้องไปหาทำ แล้วชีวิตของคุณจะปลอดภัย ปลอดภัยจากการที่จะต้องทำงานหนัก หรือว่าใช้หนี้ใช้สิน หรือว่าจะต้องไปเกี่ยวโยงไอ้ความเดือดร้อนต่างๆ ที่คือถ้าเราไม่มีอะไรพวกนี้อยู่แล้ว คือเราก็เดือดร้อนอยู่แล้วเปล่า เดือดร้อนในที่นี้หมายถึงธุรกิจเดือดร้อน การใช้ชีวิตเดือดร้อน ฉันจะต้องเรียนออนไลน์ ฉันจะต้องขายของออนไลน์ ฉันจะต้องอยู่บ้าน คือฉันจะไปเสวนากับเพื่อนบ้านนู่นนี่นั่น คือฉันไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตปกติ คือทุกวันนี้คนเรามันไม่ปกติอยู่แล้ว คือไม่ปกติกันทั้งโลก คือไม่สามารถที่จะออกไปเสวนาออกไปเจอพบปะผู้คน ไม่สามารถที่จะ อยากไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือจะไปไหนต้องเช็ค ปลอดภัยเปล่า ไปแล้วมันจะติดไหม เฮ้ยไปแล้วเป็นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย คือชีวิตค่อนข้างมันจะแบบเข้มข้น ชีวิตรอบข้างสถานการณ์รอบข้างคือมันเข้มข้น ตื่นตระหนกตลอดเวลาว่ากูติดหรือยัง คือกูจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันไม่น่าไว้วางใจ ขอให้ ราศีพฤษภระวังทุกๆอย่างให้รอบคอบ ชีวิตคนเรามันสั้นก็จริง แต่ก่อนที่มันจะเป็นอะไรไป คุณทำทุกอย่างเต็มที่หรือยัง คุณทำทุกอย่างให้มันสุดหรือยัง สุดพลังหรือยัง สุดของ การไปจนถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นเป้าหมายของคุณแล้วหรือยัง นะเราจะมาเล่นกับ ชีวิต ไปวันๆอยู่ไปแบบ ไม่มี จุดหมายปลายทาง มันก็ ไม่คุ้มค่า นะมะลิคิดว่ามันไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าที่จะใช้ชีวิตให้มันมีความหมายในแต่ละวันทุกวินาทีของคนเรามันมีค่าเสมอ แล้วเราก็มีคุณค่าในตัวเองด้วยเราก็มีความสามารถด้วยดังนั้นเราจงใช้ทุก กลเม็ดเด็ดพรายของความสามารถของเราให้มันคุ้มค่าที่สุด นอกจากจะมีเงินมีตังค์แล้วเรายังมีสมองเรายังมีความสามารถ ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ค่ะแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออทุกวินาทีที่มันผ่านไปอ่ะที่มันกลายเป็นอดีตอ่ะหรือเมื่อวาน หรือเมื่อสองสามวันที่แล้วหรือเมื่อเดือนที่แล้วปีที่แล้วเออเราใช้ชีวิตคุ้ม เราทำทุกอย่าง คุ้มค่ามากเราไม่ได้ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปวันๆแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณมีพลัง ทุกอย่างที่คุณทำคือมันเราเต็มที่นะ เราพอใจนะ เราทำจนถึงดีที่สุดประสบความสำเร็จหรือไม่เราไม่รู้มากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้แต่เราทำเต็มที่ แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบนะราศีพฤษภ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้เพราะว่าพลังของคุณมีเต็มเปี่ยม พลังของคุณเยอะราศีพฤษภ คุณเป็นทั้งคิงและ High Priestess จอมวางแผน สายมู มีความสามารถมีความหนักแน่นในตนเองด้วย มีความกล้าแกร่งในจิตใจ เพราะ ราศีพฤษภคือตัวจริง ตัวจริงตัวจริงของ การที่คุณมีพลังเต็มเปี่ยมคุณคือตัวจริงและคุณจะมีการ สำเร็จ ในสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตนะในเดือนกุมภา เดือนกุมภามันเป็นเดือนแห่งพลังแห่งความรักพลังแห่งความรักมันไม่ใช่แปลว่าความรักหนุ่มสาวด้วยนะ มันเป็นความรักที่คุณจะต้อง เอาใจลงไปเอาสมองลงไปเอาแรงลงไปเพื่อพิชิตความสำเร็จในชีวิตนะ ลักษณะมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสิ่งใดที่คุณต้องการคุณอย่านั่งรอ โอกาสอย่านั่งรอ เวลาอย่าผัดวันประกันพรุ่ง สิ่งที่มันจะสำเร็จได้นั่นก็คือการลงมือทำ นะเป้าหมายในชีวิตของราศีพฤษภจึงเป็นอะไรที่ ไม่ไกลเกินเอื้อม โดยที่ว่าคุณคุณมีความสามารถ High Priestess เนี่ยเป็นคนมีความสามารถ จอมวางแผนด้วย จะทำอะไรนี่คือวางแผนไว้ก่อนคิดก่อนคิดก่อนทำ ไม่ใช่ทำไปแล้วมาคิดคุณจะคิดทุกอย่างทุกการกระทำ คุณจะตัดสินใจเอาว่าสิ่งใดที่คุณทำแล้วมันจะไปยังไง สิ่งใดที่คุณทำแล้ว มันจะดีสำหรับตัวคุณไหม แล้วก็ High Priestess เนี่ย เป็นสายมูอย่างที่บอก ชอบเล่นแร่แปรธาตุ คุณจะไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม เกี่ยวข้องกับการกระทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของสาย นี่แหละ สายอะไรประมาณเนี้ย สายดำสายขาวเนี่ยไม่รู้แหละ คุณจะไปเกี่ยวข้องกับประเภทพิธีกรรม อยู่ๆก็ศรัทธา อยู่ๆก็หลงไหล อยู่ๆก็ชื่นชอบ หรืออาจจะทำเพื่ออยากให้กิจการของตัวเองรุ่งเรือง อย่างเช่นการไปบูชานางกวัก บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรล่ะ เจ้าเงาะ ไข่อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่แบบประเภทที่มันจะแบบทำให้เราแบบรวยอ่ะ ทำให้แบบเรียกทรัพย์อะไรอย่างนี้นะ หรือไม่ก็ทำให้แบบเสริมดวงชะตาให้มันแบบทำแล้วมันดีขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างนี้นะ ราศีพฤษภจะมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งลึกลับ บางทีก็เป็นเรื่องของวิญญาณ อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องของวิญญาณนี่ต้องบอกว่าจะมีเซนส์พิเศษ อาจจะเป็นการเห็นการเข้าอยู่ในความฝัน ในความฝันก็เป็นได้ บางทีเป็นบรรพบุรุษ เป็นญาติ เป็นใครที่เราสนิท เป็นกัลยาณมิตรที่ ที่ล่วงลับไปแล้วอะ จะมาเข้าฝัน จะมา จะมาบอก ถ้าบอกตรงๆนี่คงไม่ เขา เขาจะมาบอกอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเก็ต คุณอาจจะเข้าใจ เข้าใจว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการให้เราทำบุญให้เขาแบบไหน แต่ถ้าทำไปแล้วบอกเลยว่า จะทำให้ชีวิตของคุณพบแสงสว่างแน่นอน เขาจะเปิดทาง เขาจะบอกทาง เขาจะถางทางให้คุณแบบ ไม่มีอุปสรรค หยิบจับอะไรมันจะไม่มีอุปสรรค เขาจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ High Priestess จะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก มี Six Sense สัมผัสเกี่ยวกับเรื่องลึกลับได้ เรื่องของวิญญาณได้ แบบนั้นนะ ก็เป็นเรื่องดีนะ การที่เขามาบอกให้เราทำบุญ เราทำบุญกรวดน้ำ เราสร้างบุญสร้างกุศล แล้วเราแผ่ไปถึงสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆเหล่านี้ นั่นเป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องการนะคะ คนที่อยู่ในโลกของวิญญาณ โลกทิพย์ โลกเทวดา โลกพรหม เขาไม่ต้องการหรอกไอ้แหวนเพชรทองคำหรือว่าเงิน เขาต้องการแค่บุญ และถ้าเราทำได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาจะช่วยสนับสนุน ส่งเสริมให้เรามีบารมีที่แข็งแกร่ง และทำให้เราประสบความสำเร็จ ทำอะไรมันไม่มีอะไรมาขวางอะประมาณแบบนั้นอะ สิ่งที่เป็นโลกทิพย์นะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ บอกเลย เรื่องใหญ่ของเขาคือเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือบุญ บุญคือสิ่งที่เขาต้องการ แต่บุญมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น และมนุษย์ทั่วไปมักคิดว่า บุญ ทำแค่ไหนก็ได้ ทำยังไงก็ได้ สำหรับเรามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น บางคนก็เลยไม่ไม่รู้คุณค่าไง แต่สำหรับโลกทิพย์ สำหรับสิ่งที่เรามองไม่เห็น บุญนั้นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา มันมีค่าสำหรับเขามาก คือมันมีความหมายสำหรับเขามาก ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์ไม่มีความหมายสำหรับโลกทิพย์นะ สิ่งที่เขาต้องการคือบุญเท่านั้น ดังนั้นราศีพฤษภที่ ประสบความสำเร็จแล้วที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่ มีการเงินการงานที่ดี อย่าลืมในเรื่องของการทำบุญนะคะ จะทำในลักษณะใดก็ได้ อย่าลืมนะคะ เพราะเรื่องบุญสำหรับโลกทิพย์นั้นคือเรื่องใหญ่ คือเขาต้องการ เขาต้องการ เขาไม่ได้ต้องการทรัพย์สินของคุณ เข้าใจใช่ไหม คือเขาต้องการแค่ การทำบุญ การอุทิศบุญให้เขา นั่นคือสิ่งที่ มันเป็น สิ่งมหัศจรรย์นะ MALI TAROT เผชิญกับ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มา เผชิญกับสิ่งที่มองไม่เห็น เผชิญกับบุญ เผชิญกับบาป ดังนั้นความหมายของโลกทิพย์ โลกที่เรามองไม่เห็นนั้น บอกเลยว่าเรื่องบุญสำคัญมาก มันมีความหมายกับเรามาก มีความหมายในด้านของจิตวิญญาณ ในด้านของ ความรู้สึก เห็นไหมว่าคนอิ่มบุญเป็นยังไง คนไม่มีบุญเป็นยังไง ลองไปคิดดูดีๆนะราศีพฤษภ คนไม่มีบุญโง่เฮงเป็นยังไง คนมีบุญโง่เฮงเป็นยังไง นั่นหมายถึงเขาสร้างมาดี ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ อ่า ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรัก คนคุยนะ คนคุยของราศีพฤษภ มันจะมีอะไรที่กระทบกระทั่งกันอย่างนั้นเหรอ ในเดือนกุมภาจริงๆมันเป็นเดือนแห่งความรัก มีการนอยกัน มีการ น้อยอกน้อยใจ มีการงอนกัน นี่ ความรัก ยังไม่ชัดเจนหรือเปล่า มันมีสี่ถ้วย มันไม่เป็นรูปเป็นร่างเหรอ หรือยังไง ความรักที่ไม่ชัดเจนหรือความรักที่ ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเราอยู่ในสถานะไหนอย่างนั้นหรือเปล่า สำหรับราศีพฤษภนะ ในบางท่านนะ คนที่มีความรักดีก็ไม่เป็นไรก็มองข้ามผ่าน สำหรับคนที่ ความสัมพันธ์มันคลุมเครือ คือมันต้องเริ่มจากเราก่อน เราต้อง ชัดเจนก่อน เราต้อง คือถ้าคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราจะต้อง บอกเขา เราจะต้องชัดเจนด้วยว่าเราต้องการอะไร เราต้องการให้มันเป็นแบบไหน ความรักอย่าลืม ครั้งแรกเป็นยังไง เราวางตัวประมาณไหน เขาให้เกียรติเราไหม เราคุยกันได้ไหม ถ้าเราคุยเราเปิดเผยความรู้สึกต่อกันได้ เราควรที่จะบอกความรู้สึกจริงๆของเราให้เขาได้รับรู้ ให้เขารับรู้แล้วเขาจะได้นำไปคิด นำไปคิด นำไปทบทวนอะว่าจะเอายังไง แต่เราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขา เราไม่ต้องไปทะเลาะ เราคุยกันดีๆ ถ้ามันใช่มันก็ไปต่อ ถ้ามันไม่ใช่เราก็เปลี่ยนสถานะ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่เราสามารถไปต่อ เราสามารถเลือกต่อได้ เราสามารถคุยกับคนอื่นได้ เราสามารถมองหาคนอื่นได้ มองหาคนอื่นนั่นหมายถึง ไม่ได้บอกให้คุยเยอะนะ หมายถึงว่าเราสามารถเลือกได้ เราจะไม่จมปักอยู่กับคนคนเดียว ไหนที่มันไม่ใช่อ่ะ คุยแล้วมันยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะ เราก็ต้องออกมาจากตรงนั้นเปล่า คือเราจะอยู่ไปเพื่อ เราก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับเรา เราเปลี่ยน mindset ใหม่ เราไม่ เราไม่ทนอยู่กับอะไรที่มันจะไม่มีอะไรคืบหน้าต่อไปในอนาคต อนาคตเรามีความหมาย เราไม่ได้อยู่อย่างไร้ความหมาย ดังนั้นจงเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา ถ้าอะไรมันไม่ใช่ เราจงชัดเจน ใจเราชัดเจน ความรู้สึกเราชัดเจน เราคุยไปเลย เราเปิดอกคุยกัน เราใช้ใจคุยกัน เราใช้เหตุผลนะ ใช้เหตุผล แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจน คือ คือเราคุยแล้วเราจะรู้สึกสบายใจ เรารู้สึกว่ามันโล่ง เรารู้สึกว่าเราไม่ต้อง เรารู้สึกว่ามันไม่ต้องเก็บกด เรารู้สึกไม่ต้องปิดบังความรู้สึกต่อกัน เราใช้เหตุผล เราใช้ความรู้สึกที่แท้จริงคุย แต่การคุยนั้นไม่ได้หมายถึงการที่จะต้องมาไฟกัน มาทะเลาะกัน อะไรอย่างนี้ คุยกันด้วย ด้วยเหตุผล เพราะมันมี เลเวอร์ ขึ้น เลเวอร์ ขึ้นเนี่ย บางทีมันต้องใช้เวลาในการทบทวน ในการดูคน มันไม่ได้ตัดสินกันภายในหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรอย่างนี้ มันต้องดูกันไประยะยาว แล้วค่อยมาเลือกดูว่า คนไหนคือคนที่ใช่ แล้วไปต่ออย่างมีความสุขในเดือนแห่งความรัก นั่นแหละ คุณจะได้เจอคนรักที่แท้จริง และความรักของราศีพฤษภในเดือนกุมภานี้นะ อืม คนที่มีคนรักคู่ครองนะ มีขี้หึงด้วย สี่เหรียญ ขี้หึงขี้หวง เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่ค่อยไว้วางใจ ไม่วางใจเราก็ไม่วางใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ระแวง เจอคนรักขี้หึง อืม เจอคนรักขี้หึงขี้หวง ยิ่ง High Priestess ขึ้นนี่คือจบเลย เจอคนรักขี้หึงมาก ราศีพฤษภ ก็เลือกแล้วอะเนาะ บางทีคนเราในเรื่องของความรักมัน มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คนที่ไม่ใช่อาจจะมีเสน่ห์ เขาอาจจะไม่ห่วงเรา แต่คนที่ใช่อาจจะไม่มีเสน่ห์ แต่เขาเป็นห่วงเป็นใยและขี้หึงเรา มันจะเป็นอย่างนี้นะในเรื่องของความรัก มันไม่มีอะไรที่แบบจะสมบูรณ์ไปทุกอย่าง เราก็มองข้ามสิ่งที่มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะของคนรักไปบ้าง เนาะ เรามองข้าม เราให้อภัยเขา นั่นคือการใช้ชีวิตกับคนรักคู่ครองอะนะ หรือกับคนคุยที่สถานะแบบคือที่แบบว่าชัดเจนแล้วอะนะ เราให้อภัยในเรื่องเล็กๆน้อยๆกันบ้าง ความรักมันก็จะยืนยาวอะ มันประมาณนั้นอะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพระวังโรคกำเริบ ในเรื่องของการเจ็บป่วย อืม ยิ่ง ยิ่งสี่เหรียญขึ้น สี่เหรียญขึ้น สิบไม้ขึ้น ดาบขึ้น ไอตอนที่มันยังไม่เป็นเยอะเนี่ย ไปรักษาซะ อย่าให้มันเป็นเยอะ คือถ้ามันเป็นเยอะนี่คือเรื่องใหญ่ ดาบขึ้นเนี่ย คือมันจะหายก็ได้ คือมันมีมงกุฎอยู่ตรงปลาย คือหายก็ได้ หรือหนักก็ได้ มันอยู่ที่เรารักษาเราด้วย มันอยู่ที่การดูแลตัวเราเองด้วย ดังนั้นราศีพฤษภ ไอ้เรื่องของความเจ็บป่วยอ่ะ ให้ความสำคัญนะ อย่าประมาท อย่าเผลอเลอ อย่าปล่อยจนเป็นหนัก เรื่องสุขภาพขอให้ราศีพฤษภระมัดระวังละกัน <coughs> หรือการทำงานหนัก แบ่งเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วย จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยกันนะ ราศีพฤษภ เพราะดวงชะตาคุณดี คุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ด้วย คิงแวนเนี่ยบางทีแบบ บ้างาน ทำงานหนัก ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ไม่ใช่อะไร เรื่องเงินน่ะดี การงานดี การงานนี่บางทีแบบได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งด้วย นะ จากผู้ใหญ่หรือจากคนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ แต่ในเรื่องสุขภาพในการทำงานหนักในการที่จะต้องออกจากบ้านไปนู่นไปนี่ก็ระมัดระวังสุขภาพกัน ระวังจะติด ติดโรคระบาดติดการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันเกิดขึ้นนะ อย่าไว้วางใจรักษาสุขภาพตนเองให้ดี ขอให้เดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก ราศีพฤษภ จงมีความรักที่อบอุ่น มีความรักที่มีความสุข ร่ำรวยด้วย นอกจากจะมีความสุขแล้วขอให้รวยทุกท่านเลยนะ ราศีพฤษภ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกซับ ที่ กดให้ MALI TAROT Subscribe นี่คือเพิ่มทุกวันถึงแม้ว่ามันจะค่อยแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าเราก็ขอบคุณมากๆขอบคุณท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณทุกท่านขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ